รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เมืองไทยมีอะไรที่ดีเลิกลึกในมิติที่มันเลิกล้ำ มองเข้าไปจะกี่ทีก็งดงามรวนสัมผัสในจิตวิญญาณ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทยเป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลายร้องตะโกนอยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดี
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม รายการเมืองไทยดีๆวันนี้แพทมาอยู่ที่จังหวัดชลบุรีค่ะ ด้านหลังแพทนะคะ เป็นปราสาทสัจธรรมค่ะ สถาปัตยกรรมไม้ที่ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ ด้านในนะคะเต็มไปด้วยเรื่องราวสัจธรรมทั้ง 7 ที่รอให้คุณผู้ชมมาเยือนค่ะ ข้างในจะเป็นอย่างไรนั้นไปรับชมกันได้เลยค่ะ ขั้นตอนในการซื้อตั๋วเราทำอย่างไรบ้างคะ
ขั้นตอนในการซื้อตั๋วนะคะง่ายมากนะคะ
ค่ะ
คุณผู้หญิงนะคะ คุณผู้หญิงมีต่างชาติมาด้วยไหมคะไม่มีนะคะ
ไม่มีค่ะ
คนไทยนะคะซื้อตั๋วด้านนี้นะคะค่ะซื้อด้านนี้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ ไปกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะแพทก็อยู่กับเจ้าหน้าที่ของปราสาทสัจธรรมค่ะ พี่โอมค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่โอม
ค่ะ
เนี่ยตอนนี้แพทเริ่มเห็นนักท่องเที่ยวเยอะแล้วค่ะช่วยแนะนำนิดนึงค่ะว่านักท่องเที่ยวที่เขามาตรงเนี้ยเขาต้องมารอทำอะไรคะตรงนี้
ค่ะ ลำดับแรกเลยนะคะ นักท่องเที่ยวที่ซื้อตั๋วเข้ามานะคะ ในการเข้าชมพิพิธภัณฑ์เนี่ยก็จะต้องเข้าชมตามรอบเวลานะคะที่เราระบุไว้นะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
และที่สำคัญจะมีเจ้าหน้าที่นำชมให้นะคะ ประมาณ 7 ภาษาด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาษาไทย
อืม
อังกฤษ ภาษาจีน ภาษารัสเซีย เกาหลีนะคะ แล้วก็ภาษาพิเศษนะคะ มีอาหรับิกเวียดนามด้วยค่ะ
ค่ะ ที่เห็นตอนนี้คือนักท่องเที่ยวเยอะมาก ส่วนใหญ่เป็นชาติไหนคะ
ใช่ โอ้ก็มีหลากหลายเลยอะค่ะ
ค่ะ
ซึ่งถ้าตอนนี้ถ้าเยอะมากๆก็จะเป็นชาวอินเดียนะคะ
อื
ชาวอินเดียแล้วก็ต่างชาตินะคะ
ม
โซนยุโรปนะคะมีเยอะเลย
จุดเด่นของที่เนี่ยคืออะไรคะ
ค่ะ ถ้าเรามองที่ทางด้านหลังของดิฉันนะคะ เราจะเห็นสถาปัตยกรรมไม้นะคะ
ค่ะ
ทั้งหลังที่ทำด้วยไม้นะคะ
อืม
แล้วก็ไม่ใช้ตะปู
อื
นะคะ ไม่ใช้ตะปูในการเชื่อมต่อชิ้นงานไม้
ม เริ่มน่าตื่นเต้นแล้วค่ะพี่โอมชักอยากจะชมความสวยงามด้านในค่ะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
นะคะ ค่ะ ค่ะ
ไปกันเลยค่ะพี่โอม
ค่ะไปกันเลยค่ะ
เมืองไทยดีดี เหนือใต้อีสานมีคำบอกว่าฉันรักเธอให้เขามาบอกพร้อมกันว่ารักเธอ
รักเธอฮักเจ้ารักเธอ
ฉันรักเธอ
ค่ะอันนี้ก็เราต้องรับหมวกก่อนใช่ไหมคะพี่โอม
รักเธอ
ใช่ค่ะจะต้องรับหมวกนะคะเพื่อความปลอดภัยนะคะเพราะว่าภายในพิพิธภัณฑ์ของเราเนี่ยมีการติดตั้งชิ้นงานนะคะอยู่ตลอดเวลา
อืม ค่ะ
นะคะ
ก่อนที่เราจะเข้าไปข้างในค่ะพี่โอมสอบถามนิดนึงค่ะ
ค่ะ
ก่อนที่เราจะเข้าไปถึงตัวปราสาทมีอะไรที่เราต้องรับชมก่อนไหมคะ
ค่ะ จุดแรกเลยนะคะที่จะไปนั่นคือ
ค่ะ
โรงแกะสลักนะคะเราจะไปดูกรรมวิธีในการรังสรรค์ผลงานนะคะว่ากว่าที่จะมีพิพิธภัณฑ์ไม้ขนาดใหญ่แบบนี้เนี่ย
อืม ค่ะ
เรามีการ มีกระบวนการอย่างไรกันบ้างนะคะภายในนะคะก็จะเป็นจุดสุดท้ายคือการเข้าชมพิพิธภัณฑ์พร้อมกับเรียนรู้หลักปรัชญาในการใช้ชีวิตค่ะ
อืม ก่อนอื่นนะคะต้องขออนุญาตสวมหมวกกันค่ะพี่โอมเพราะว่าเราต้องสวมก่อนเป็นกฎของที่นี่เนาะขออนุญาตสวมหมวกกันค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็จะเห็นกระบวนการที่สำคัญเลยนะคะตั้งแต่ได้ไม้นะคะมาครั้งแรกเลยนะคะ
ค่ะ
มีการทำอย่างไรกันบ้างนะคะแกะสลักขึ้นแบบขึ้นฟอร์มยังไงกันบ้างเราจะได้เห็นเลยนะคะว่าโอ้โหกว่าที่จะได้งานชิ้นชิ้นหนึ่งเนี่ยมีความยากลำบากมากๆเลยใช่ค่ะ
ค่ะ พิถีพิถันด้วย ค่ะแล้วก็ตรงนี้พิเศษอย่างหนึ่งคือนักท่องเที่ยวสามารถแกะสลักได้ด้วยไหมคะ
ใช่ค่ะลองแกะสลักทดลองแกะสลักได้นะคะจะได้ทราบด้วยว่าเอ๊ะแต่ละมุมเนี่ยเขาทำกันยังไงใช้ระยะเวลาในการทำเท่าไหร่นะคะ
ลองได้ อย่างตรงนี้นี่กำลังทำกันขมักเขม้นเลยค่ะพี่โอ
ใช่ค่ะ
อันนี้นักท่องเที่ยวสามารถแกะได้เลยไหมคะตรงนี้
ใช่ลองแกะสลักได้เลยนะคะ
อ๋อตรงนี้ก็คือที่เขาก็จะ
เมืองไทยดีดี เหนือใต้อีสานมีคำบอกว่าฉันรักเธอให้เขามาบอกพร้อมกันว่ารักเธอ
รักเธอฮักเจ้ารักเธอ
ฉันรักเธอรักเธอเมืองไทย I love you จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทยเป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลายร้องตะโกนยังพร้อมใจ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทยเป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลาย
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะแพทก็มาถึงทางเข้าของตัวปราสาทแล้วค่ะพี่โอมคะด้านในมีจุดไฮไลท์อะไรบ้างคะ
ปราสาทสัจธรรมของเรานะคะรูปทรงนะคะทรงจัตุรมุขมหาปราสาทนะคะนั่นคือด้านทั้ง4ด้านนะคะยื่นหน้าออกมานะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทั้งด้านหน้า4ด้านเนี่ยนะคะมีขนาดที่เท่ากัน100 คูณ100
อืม
เมตรเท่ากันนะคะและทางด้านภายในเนี่ยนะคะก็ยังจะมีงานแกะสลักนะคะที่นำสื่อให้เห็นถึงปรัชญาการใช้ชีวิตอย่างไรให้เกิดความสงบสุขนะคะจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด7สัจธรรมด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นสัจธรรมที่1นะคะเราเป็นใครมาจากไหนนะคะแท้จริงแล้วนั้นน่ะมนุษย์เราทุกคนต่างประกอบได้จากธาตุทั้ง4ดินน้ำลมและไฟ
ค่ะ ค่ะ
ใจความหลักของห้องนี้สื่อให้เห็นถึงความเท่าเทียมกันค่ะคุณแพท
ค่ะ
นะคะ
และที่น่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือที่พี่โอมบอกแพทไปเมื่อกี้นะคะเป็นไม่ได้ใช้ตะปู
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
ชักน่าสนใจแล้วค่ะพี่โอมเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าค่ะ
โอเคค่ะไปกันเลยค่ะทุกคน
พี่โอมคะตรงนี้ก็คือห้องแรกที่พี่โอมบอกแพทเนาะที่เห็นก็คือจะเป็นเทพเจ้าดินน้ำลมไฟตรงนี้สอนอะไรเราบ้างคะ
ค่ะใจความหลักของห้องนี้นะคะสื่อให้เห็นถึงความเท่าเทียมกันของมนุษย์ไม่ว่ามนุษย์จะเชื้อชาติใดศาสนาใดนะคะมีความเชื่อใดก็แล้วแต่แต่ท้ายที่สุดแล้วเราทุกคนมีความเท่าเทียมกันเพราะเราทุกคนนั้นมีส่วนประกอบจากธาตุทั้ง4ค่ะดินน้ำลมและไฟนะคะดังนั้นภายในนะคะจึงมีการแกะสลักเกี่ยวกับธาตุทั้ง4นะคะที่ประกอบอยู่ในร่างกายของเราไม่ว่าจะเป็นธาตุน้ำนะคะธาตุน้ำนะคะมีอะไรบ้างในร่างกายของเราคะ
น้ำในร่างกายเราที่เป็นน้ำใช่ไหมน้ำตา
ใช่ น้ำตาเลือดนะคะ
ใช่
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
สัญลักษณ์ของธาตุไฟนะคะก็ร่างกายของเราก็อุณหภูมิรู้สึกร้อนหนาวเย็นนะคะธาตุลมล่ะคะ
ธาตุลมลมนี่อะไรคะพี่โอม หายใจเข้าหายใจออก
ลมหายใจใช่ไหมคะต่อมาธาตุดินนะคะธาตุสุดท้ายนะคะคือกระดูกฟัน นะคะเรียกได้เลยว่าใจความหลักอยู่ที่ว่าเรามาจากธาตุทั้ง4ดังนั้นมนุษย์เราก็เท่าเทียมกัน
อ๋อก็คือภายในร่าง
เราจะไปเกิดใช่เราจะไปเกิดความอยากได้อยากมีเกิดความหลงไปทำไมเพราะสุดท้ายแล้วนะคะเราทุกคนก็เท่าเทียมกันค่ะ
ได้ความรู้เยอะมากเลยค่ะเดี๋ยวเราไปจุดต่อไปกันดีกว่าค่ะ
ค่ะ ป่ะไปกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับตรงนี้นะคะจะเป็นในสัจธรรมที่2 นะคะสัจธรรมที่2นะคะนำสื่อให้เห็นว่าชีวิตนั้นดำรงชีวิตมนุษย์ดำรงชีวิตได้อย่างไรนะคะวัฏจักรชีวิตของมนุษย์นะคะนั่นคือเกิดแก่เจ็บและตายที่ต้องอิงอาศัยธรรมชาตินะคะภายใต้เปลือกนอกที่แตกต่างกันนะคะแต่สุดท้ายแล้วชีวิตมนุษย์ทุกคนก็จะต้องพึ่งพาอาศัยธรรมชาติในการดำรงชีวิตอยู่ภายในก็จะมีงานแกะสลักเกี่ยวข้องกับนะคะเหล่าทวยเทพนะคะที่มีอิทธิพลกับการดำรงชีวิตของมนุษย์นะคะเริ่มจากด้านแรกนะคะนั่นคือด้านบนสัญลักษณ์ของคุณพ่อคุณแม่ผู้ให้ชีวิตนะคะให้การเลี้ยงดูพ่อแม่จึงเป็นจุดแรกนะคะนำสื่อให้เห็นถึงสัญลักษณ์ของการเกิดนะคะ
ค่ะ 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 เออ
ต่อมาด้านบนนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของท้องฟ้าอันเป็นที่ตั้งของจักรวาล เทวดาประจำวันนะคะทางด้านภายในนะคะก็จะสื่อให้เห็นถึงอัตลักษณ์ของคนที่เกิดในวันแต่ละวันด้วยเช่นเดียวกัน ค่ะสำหรับตรงนี้นะคะก็จะเป็นใจกลางปราสาทสัจธรรมของเรานะคะซึ่งใจกลางปราสาทของเราเนี่ยก็จะเป็นสัจธรรมที่3นะคะที่นำสื่อให้เห็นว่าชีวิตนั้นจะดำเนินไปได้อย่างไรวัฏจักรชีวิตของมนุษย์ที่เราได้เรียนไปใช่ไหมคะเกิดแก่เจ็บและตายวัฏจักรสุดท้ายที่ไม่มีใครสามารถจะหลุดพ้นคือความตายนะคะเกิดแก่เจ็บและก็ตายเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องธรรมชาติที่ไม่มีใครหนีพ้นนะคะเพราะฉะนั้นแล้วภายด้านบนนะคะภายในด้านบนของใจกลางปราสาทนะคะผู้สร้างนำสื่อให้เห็นถึงสัญลักษณ์ของความว่างเปล่านะคะเกิดมามนุษย์เราก็มาแต่ตัวตายไปก็ไม่สามารถเอาอะไรไปได้นะคะทุกอย่างที่ขวนขวายตลอดระยะเวลาที่ดำรงชีวิตอยู่เนี่ยนะเอาอะไรไปไม่ได้เลยเหลือไว้เพียงแค่คุณงามและความดีเช่นเดียวกันกับพระพุทธองค์นะคะไม่สามารถที่จะนะคะหลีกหนีจากความตายได้แต่สิ่งที่พระองค์หลงเหลือไว้นั่นคือหลักธรรมคำสอนที่เป็นที่ยึดถือให้กับคนจำนวนมากได้ปฏิบัติตามนั่นเองนะคะใจความหลักสื่อถึงความว่างเปล่านะคะของชีวิตมนุษย์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ตรงนี้สามารถเข้าไปบูชาได้เลยใช่ไหมคะ
ได้ค่ะขึ้นไปชมได้นะคะถอดรองเท้าก่อนนะคะขึ้นไปชมได้ สำหรับห้องนี้นะคะก็จะเป็นสัจธรรมที่4 นะคะผู้สร้างท่านต้องการจะนำสื่อให้เห็นถึงเหล่าอริยบุคคลนะคะว่าแม้ว่าพวกเขาเหล่านั้นจะละทิ้งจากโลกหลายร้อยพันปีแล้วแต่คุณงามความดีคุณธรรมจริยธรรมนะคะแนวทางในการดำรงชีวิตนะคะก็ยังเป็นที่ยึดถือให้กับคนจำนวนมากได้ปฏิบัติตามนะคะมีใครบ้างนะคะฝั่งด้านตรงข้ามนี้จะเป็นสัญลักษณ์ของพระโพธิสัตว์อวโรกิเตศวรนะคะด้านนู้นมัญชูศรีและเหล่าทวยเทพเทวานะคะเราจะนำสื่อเห็นถึงการขจัดความ
ค่ะ อืม ค่ะ
ชั่วนะคะด้วยการใช้คุณงามความดีนะคะความ สิ่งที่เป็นเชิงลบในจิตใจของมนุษย์นะคะด้านนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของเหลาจื่อสร้างความสมดุลให้กับธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเมื่อธรรมชาติมอบปัจจัยในการดำรงชีวิตมนุษย์ก็ต้องพึงรักษาความสมดุลแห่งธรรมชาตินะคะ
ค่ะ อืม
ต่อมาด้านตรงข้ามตรงนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของขงจื้อนะคะปฏิบัติตามกฎระเบียบแบบแผนของบ้านเมืองการเคารพบรรพชนนะคะเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆในการอยู่ร่วมกันนะคะและก็จะมีบางภาคตอนของขงจื้อได้กล่าวว่าสิ่งใดที่เราไม่ชอบเราต้องไม่พึงกระทำให้กับผู้อื่นนั่นเองจึงทำให้เรามีความสุขนะคะ
อืม ค่ะ อืม
ต่อมาด้านนี้สัญลักษณ์ของพระโพธิสัตว์กวนอิมนะคะสื่อถึงความเมตตาธรรมค้ำจุนโลกซึ่งเป็นพื้นฐานแรกของมนุษย์ในการพึงปฏิบัตินะคะ
ค่ะ อืม
ตรงนี้สุดท้ายก็จะเป็นสัญลักษณ์ของพระโพธิสัตว์นะคะเหล่าทวยเทพ8เซียน จะสังเกตเห็นได้ว่าแต่ละคนมีหลากหลายนะคะมีของวิเศษใช่ไหมคะเมื่อพวกเขาฝึกฝนของวิเศษนะคะไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคก็สามารถที่จะบรรลุเป้าหมายได้นั่นเองค่ะเช่นเดียวกันกับมนุษย์ที่เรามีความสามารถที่แตกต่างกันถ้าฝึกฝนจนเป็นนิจก็จะเกิดผลประโยชน์และความสำเร็จในชีวิตค่ะ
ค่ะ
เมืองไทยมีอะไรที่ดีเลิกลึกในมิติที่มันลึกล้ำ มองเข้าไปจะกี่ทีก็งดงามรวนสัมผัสในจิตวิญญาณ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทยเป็นเมืองที่อ้าแขน
และด้านต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะเข้าไปสู่สัจธรรมที่5 ค่ะแต่ก่อนจะเข้าไปสู่สัจธรรมที่5นะคะเราขออนุญาตนะคะนำเสนอให้เห็นถึงอริยบุคคลอีกท่านหนึ่งเลยนะคะนั่นคือในหลวงรัชกาลที่9นะคะซึ่งพระองค์ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ผู้ทรงเปี่ยมล้นด้วยคุณธรรมจริยธรรมและรวมถึงโครงการมากมายนะคะนานับประการในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ประสงค์นิกรชาวไทยของพระองค์ท่านนั่นเองนะคะและนี่นะคะเปรียบเสมือนกับเป้าหมายนะคะของพระองค์ท่านในการสร้างสรรค์สังคมให้เกิดความสงบสุขนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วเป้าหมายของเราหลักคืออะไรนะคะบอกได้ไหมคะว่าเป้าหมายคืออะไร
เป้าหมายการใช้ชีวิตใช่ไหมคะก็คือเป็นคนดีค่ะ
ใช่ค่ะใช่ เป็นคนดีเอาละเดี๋ยวลำดับต่อไปเราจะพาเข้าสู่สัจธรรมที่5ซึ่งสื่อให้เห็นถึงแนวทางในการฝึกพัฒนาตนเองหรือเป้าหมายของชีวิตและสิ่งนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับผู้เข้าเยี่ยมชมไม่มากก็น้อยค่ะเชิญชมค่ะ
อืม ไปกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงสัจธรรมที่5แล้วค่ะพี่โอมตรงนี้คือยังไงคะ
ทุกสัจธรรมนะคะถ้าเดินเข้ามาบริเวณตรงนี้เนี่ยก็จะเห็นเป็น งานที่มีงานแกะสลักแล้วก็มีงานติดตั้งเพิ่มนะคะผู้สร้างบอกว่า
ค่ะ
งานศิลปะที่ทุกท่านได้เห็นในวันนี้นะคะทีมศิลปินจะไม่หยุดพัฒนาถ้าหากทุกท่านกลับมาในภายภาคหน้านะคะก็จะเห็นสิ่งที่มีนะคะ
อืม ค่ะ
เป็นงานแกะสลักที่แกะสลักอยู่ตลอดเวลาแล้วก็รังสรรค์นะคะสิ่งที่มีคุณภาพให้กับผู้เข้ามาเยี่ยมชมนะคะเดี๋ยวมาดูกันที่สัจธรรมที่5เลยนะคะว่าจะเริ่มต้นจากด้านใดก่อน
ค่ะ ค่ะ
นั่นคือแนวทางในการฝึกพัฒนาตนเองนะคะโดยเริ่มจากด้านแรกการพบคนนะคะพบคนเช่นไรกลายเป็นคนเช่นนั้นภาพงานแกะสลักสื่อสะท้อนให้เห็นถึงการทำร้ายร่างกายสื่อถึงคนพาล
อืม ค่ะ อืม
นะคะผู้ซึ่งกำลังอ่านหนังสือสื่อถึงบัณฑิตพบคนพาลพาลพาไปหาผิดพบบัณฑิตบัณฑิตพาลพาไปหาผลนะคะเดี๋ยวเราไปดูต้นต่อไปกันเลยค่ะ
ค่ะ ผล
เมืองไทยมีอะไรที่ดีเลิกลึกในมิติที่มันเลิกล้ำ มองเข้าไปจะกี่ทีก็งดงามรวนสัมผัสในจิตวิญญาณ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทยเป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลายร้องตะโกนยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดี
ด้านต่อมานะคะอันนี้
ค่ะ
นะคะจะเป็นในด้านของการ เคารพนะคะบุคคลที่ควรบูชานะคะการอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดี
อืม ค่ะ
นะคะความพอเพียงนะคะซึ่งถ้าหากเราเกิดความพอเพียงมากก็จะไม่เกิดความขวนขวายมากนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าถ้าหากมีความขวนขวายมากๆนะคะเกิดความไม่เพียงพอก็จะทำให้ไม่มีความสุขนะ
ค่ะ
ยังพร้อมใจ
คะ
จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทยเป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลายร้องตะโกนยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดี
สำหรับสัจธรรมที่6เนี่ยก็จะนำสื่อเห็นถึงสังคม2รูปแบบว่ามีทั้งด้านดีและด้านไม่ดีนะคะแต่สังคมจะดีได้หรือไม่ก็ต้องขึ้นอยู่กับเราและคนที่ในสังคมเป็นผู้ซึ่งปฏิบัติร่วมกัน
อืม ค่ะ ค่ะ
นะคะไม่ว่าจะเป็นในด้านของเสาด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นเสาในเรื่องของนะคะความเห็นแก่ตัวนะคะเสาที่มีความเห็นแก่ตัวนะคะก็จะเป็นภาพของงานแกะสลักที่สื่อให้เห็นถึงความเห็นแก่ตัว
อืม ค่ะ
นะคะตัวอย่างเช่นมีของกินมากมายแต่ไม่เผื่อแผ่ให้กับผู้ยากไร้นะคะ
อา
คนตกน้ำก็ไม่ได้รับการช่วยเหลือ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นสังคมที่สื่อถึงความมีน้ำใจก็จะเป็นขั้วตรงข้าม
อ๋อสองด้าน
ใช่เหรียญสองด้านอันนี้ก็จะเป็นในด้านของนะคะความไม่สุภาพเรียบร้อยด้านในก็จะเป็นถึงความสุภาพเรียบร้อย
ค่ะ อืม
นะคะนี่คือความหมายนะคะเพียงแค่เล็กๆน้อยๆเท่านั้นค่ะ
ค่ะเดี๋ยวไปสัจธรรมที่7 กันเลยค่ะ
เจ็บใจปากไปเลยค่ะ เอาละเดี๋ยวมาถึงอีกหนึ่งสัจธรรม
สัจธรรมที่7
ใช่ค่ะใช่
ค่ะ
มาถึงสัจธรรมที่7นะคะซึ่งผู้สร้างท่านนำเสนอว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเกิดขึ้นจากสถาบันแห่งนี้ค่ะนั่นคือสถาบันของครอบครัว
ค่ะ อืม
นะคะจะประกอบด้วยนะคะคุณพ่อคุณแม่เด็กตัวเล็กนะคะที่สื่อถึงการเลี้ยงดูตั้งแต่แรกเกิด
ค่ะ ค่ะ
นะคะและครอบครัวนั้นอาจจะไม่ใช่แค่เฉพาะคุณพ่อคุณแม่เท่านั้นอาจจะเป็นใครก็ได้นะคะที่เราให้ความรักความเคารพนะคะก็คือคนในครอบครัวของเราอีกด้วยเช่นเดียวกัน
อืม ค่ะ
ภายในก็จะมีงานแกะสลักนะคะเกี่ยวข้องกับครอบครัวนะคะตั้งแต่เกิดนะคะจนคุณพ่อคุณแม่นะคะไม่อยู่แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ
อืม
ค่ะ
เริ่มที่รูปแรกเลยค่ะพี่โอม
สำหรับภาพงานแกะสลักด้านแรกนะคะสื่อให้เห็นถึงการให้ชีวิตคุณพ่อคุณแม่เป็นผู้ที่ให้ชีวิตเรานะคะภาพด้านที่2นะคะดูแลเรานะคะด้านที่3ให้การศึกษา
ค่ะ
อบรมบ่มนิสัยนะคะภาพที่5ป้องกันภัยอันตรายนะคะภาพที่6นะคะคุณพ่อคุณแม่ก็เลือกอาชีพที่ดีเหมาะสมกับเรานะคะภาพที่7เลือกคู่ครองให้ตามความเหมาะสมและภาพที่8นะคะ
ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่นะคะก็จะเป็นผู้ที่ให้มรดกตกทอดให้เรานั้นเป็นผู้ที่รักษานั่นเองนะคะเรียกได้ว่าห้องนี้เนี่ยเป็นห้องที่มีความสำคัญมากๆเลยก็ว่าได้
ค่ะ
นะคะจุดเริ่มต้นเกิดขึ้นจากตรงนี้ค่ะครอบครัว
เมืองไทยมีอะไรที่ดีเลิกลึกในมิติที่มันเลิกล้ำ มองเข้าไปจะกี่ทีก็งดงามรวนสัมผัสในจิตวิญญาณ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดก
หลังจากที่ได้เข้าไปในตัวปราสาทแล้วนะคะคุณผู้ชมนอกจากความสวยงามอลังการนะคะยังได้ความรู้ด้วยค่ะพี่โอมคะสุดท้ายนี้ให้พี่โอมนิยามถึงปราสาทสัจธรรมสักนิดนึงค่ะ
แฟนก็หลากหลาย ใจ
ค่ะ
เมืองไทยดี
ดังที่สโลแกนนะคะของสถานที่แห่งนี้พิพิธภัณฑ์ปราสาทสัจธรรมนำสันติสุขสู่โลกโดยใช้ศิลปะเป็นสื่อเข้ามาทางด้านภายในทุกท่านจะได้พบกับหลักปรัชญาในการใช้ชีวิตและสามารถจะนำไปปรับใช้นะคะได้กับสังคมในยุคปัจจุบันได้
เหนือใต้อีสานมีคำบอกว่าฉันรักเธอเขามาบอกพร้อมกันว่ารักเธอ ฉันรักเธอ รักเธอเมือง
ค่ะ
นะคะหรือสถานที่แห่งนี้นะคะก็จะเป็นสถานที่ที่เป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญเลยนะคะที่อยากจะให้ทุกคนนะคะได้เข้ามาเยี่ยมชมนะคะแล้วก็เป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญเลยนะคะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยเลยก็ว่าได้เพราะว่าสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่แห่งเดียวในประเทศไทยนะคะที่ทำด้วยไม้ทั้งหลังและสุดอลังการนะคะ
ค่ะ สำหรับคุณผู้ชมที่ชมอยู่ค่ะหากต้องการมาที่เนี่ยค่ะสามารถเตรียมตัวมายังไงได้บ้างคะ
ค่ะ
ที่ดีลึก
สำหรับรถส่วนตัว
ในมิติ
ค่ะ
นะคะถ้าคุณท่านเดินทางมาจากกรุงเทพนะคะสามารถที่จะเดินทางมาจากกรุงเทพและก็ใช้ทางหลวงนะคะมอเตอร์เวย์หมายเลข
ที่มันลึกล้ำ มองเข้าไปจะกี่ที ก็งดงามรวนสัมผัสในจิต
อืม
7นะคะ
วิญญาณ
กรุงเทพชลบุรีมุ่งหน้ามาที่พัทยานะคะแล้วก็มาที่นาเกลือซอย 12 นะคะตลอดทุกทางตลอดทุกเส้นการเดินทางเราจะมีป้ายบอกตลอดทางแน่นอนว่าไม่หลงแน่นอนค่ะ
ให้พี่โอมค่ะเชิญชวนคุณผู้ชมมาเที่ยวหน่อยค่ะ
ค่ะจริงๆแล้วนะคะอยากจะให้ทุกคนนะคะได้เข้ามาเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ปราสาทสัจธรรมและเข้ามาค้นหาความหมายของชีวิตไปด้วยกันนะคะ So today I would like to invite all of everyone and recommend everyone to come to visit the Sanctuary of Truth and let's explore and find out the meaning of life together.
ค่ะคุณผู้ชมคะถ้าหากว่ามาจังหวัดชลบุรีก็อย่าลืมมาที่นี่นะคะปราสาทสัจธรรมสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณพี่โอมนะคะที่เป็นไกด์ให้แพทขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
รายการวันนี้หมดเวลาลงแล้วต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
เล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทยเป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลายร้องตะโกนอย่างพร้อมใจ เมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดี